ดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่ 14 ครับผมมีนาคม 2566 ครับผม จะมาตามเลขปู่ 578 ให้ FC ทางช่องเด้อ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ปู่ มาแล้วปู่เลขวิ่งปู่
ประสานงานไปอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้มา
ยังบ่มา
ท่านได้มาท่านได้ได้เด้อ
แล้วปู่ เลขวิ่ง 200,000 ในปู่
นั่นละนั่นละประสานงานไปอยู่เมื่อวานนี่
ครับผม
เพิ่นบ่ทันได้ได้เด้อ
ครับ
สงสัยสิมื้อนี่ก็14แล้วเนาะ
ครับผมปู่
สงสัยสิแม่นได้ก็สิได้มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นที่ปู่
เลขวิ่งเพิ่นน่ะ
อ๋อ
วิ่งตัวเดียวบน
ครับผม
แต่ว่า เลขน่ะมาคัดไปคัดมาเลขคัดไปมันเหลืออยู่ได้แล้ว เพียงเลขสี่หางเท่านั้น
สี่คู่
สี่หาง
ครับผม
เพราะว่าเอาตามสูตรนั่นล่ะ12 2เป็น24มันต้องไปตัวหนึ่ง
10
มันบ่ออกนำกันมันไปอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
12 2เป็น24อันเลขดังๆมันบ่ออกดอก
แม่นบ่ปู่ 70ปู่ดังแห้ง
ดังกระสร้างบ่ออกดอก
แล้วก็เลขอุ้งอิงปู่
นะ
เลขอุ้งอิงน่ะ625
มันดังคักหลายก็ เรียกก็บ่ออกดอกบางคันเลข70ดังคัก
ครับผม
มันดังคักโพด
70ครับผมเนาะ
อันของไผของไผก็มีแต่70หลาย
ครับผม 70ดังทั่วไทยครับผมเนาะ
เลขกันมัน
ปูวาครับผมบ่ออก70ปูวาครับผม
เลขบนมัน มี6กับ4นี่เลข
6กับ4ครับ
ไปตัวหนึ่งคันมาไปก็ไปตัวหนึ่ง <coughs> เลขมานี่ เลขที่ที่มาบนได้นั่น
ครับ
7นี่ก็ระวังเด้อ7กับ8เด้อคันฮูบมาระวัง7กับ8เด้อ
ครับ
งวดนี้7กับ8มาแท้ๆล่ะไปตัวหนึ่งตัวนั้น
ครับผมปู
บ้านนี้
แล้วปู บุคือว่า70บ่ออกปู
บ่มี70กูบ่มี
บ่มีครับผมเนาะ
เลขมันเอาตามฝัน
ครับ
ฝันเห็นพระสองคืนสามคืน บ้านนี้เมื่อน่ะคืนสุดท้ายน่ะมาวันที่13มันฝันเห็นพระ
ครับ
พระมาพักวัดนี่ละสองรูป มาแล้วเฮ็ดปัดกวาดกุฏิให้ไปพัก
ครับผมปู
บ่พัก
ครับ
ไปพักสายพักต้นต้นหน่อยพุ่นนอนต้นต้นไม้พุ่น
ครับ
สองรูปนอนเฮี้ยงกันเลย
อ๋อ
พระสองรูปนอนเฮี้ยงกันเวียงกันปัด
ครับ
เอาคือไปนอนอยู่สูงเถอะกูบ้า อันเคยนอนจังซี่แล้วว่า
ครับผมปู
ไปปริวาสไปหยังกระทั่งนอนทั้งต้นไม้พุ่นว่าว้าย
อ๋อครับผม
นอนแปลกๆงูต้อพระทุ่นนี่ มีเครือไม้เป็นเครือไม้มันได้เป็นเครือไม้เกี่ยวต้นไม้พาดหน้าพาดหลังสับสนเกี่ยวกันไป บ่มีศาสตร์ไม่หยังนอนพาด เขี้ยวไม้เลย
ครับผม
เลี้ยวขึ้นไปเห็นแต่ผักคุ้มห่มผักคุ้มห่มยอดลงมานี่โอ้ยว่าพระสองรูปเด้อ
<laughs> ครับผม
อย่างหนึ่งกัน ขันมันสิเบิ้ลมันสิเบิ้ล77ขันเบิ้ลเด้
77 ติปู
พระสองรูป
พระก็เป็น7บ่ปูพระ
พระเป็นเจ็ด
พระเป็น 7
บ้านนี้กับเกี่ยวกับศีลพระอีกวันนี้
ศีลพระ
นั่นละ
ศีลพระ
227
227ครับผม
นั่นละความฝันตีเอาความฝันนั่นละ
ครับผมปู
มาในเลขปูมากบปูมามันจะมี ปากกากันเอง
นี่เดี๋ยวปู นี่เด็ ครับผมปากกาครับผมปู
ปากกาบ่ออก ปากกาอยู่ในตู้64
64ครับ
7 74นี่เป็นยาก
ครับ
417 652สิบ่โค้งใส่กัน417ทั้งหน้าเคยบอกให้ฟังอยู่417 47สิบ่ออก เป็นได้ก็คือ
มันออกในปัว652เด้อ
งวดก่อนมันออกของขาสอง
ครับผมปัว
นั่นแหละ417 652นี่จังสิ
ครับผม
มาจังสิก็ออกยาก
ครับ
ไปจังสิก็ออกยาก
ครับ
17ก็ออกยากนี่ ระยะสุดนี่ที่ออกยาก
ครับผมปัว
อุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับมันบ่ออกปากกามีอยู่
ครับผม ถ่าจะข้าวครับผมเนาะ ปูวาครับผม70ดังทั่วไทยแต่ว่าปูวาบ่ออกครับผมเนาะ ก็ให้แฟนคลับทั้งช่องครับผมเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบ ก็ซื้อได้ครับผมเนาะ70ครับผมเพราะว่า ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ แต่ว่า 70ดังมากครับผม 70 ครับ
แต่ว่า ในการละมมันมี
70ดังมากเลยครับ70ดังมากครับ
ในขันละมุนมันมี70
ครับผมปู70ครับผมปูวาแต่ว่า ปูวาบ่ออกครับผม
มันจะเป็นลักษณะเลขแบบนี้
ครับ
52 652 อันนี้คือเคยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
ครับ
ไปตัวหนึ่ง
6กับ5มา1ตัว
งวดก้อนก็ได้2กับ0
ครับ
มันไป2มานี่เอาร่วมกัน เอาร่วมกัน นี่ก็บอกน้ำกันเนี่ย
ครับ
ไปตัวหนึ่งคือกันเนี่ย
อ๋อ
ส่วนนี่
ครับผมปู
มันไปอยู่ตัวหนึ่งนี่ บ้านนี่ก็ เลขที่มันที่มาได้ มันที่มีอยู่ นี่สินพระ
72ที่ปูความฝัน
ความฝันได้นี่
ครับ
พระสองลูกขึ้นไปนอนเฮี้ยงกันทั้งต้นไม้เลย
ครับ
เพียงกันปัดเลยต้นไม้ก็เลยโคตรพระสองลูกมันก็ยืนเฮี้ยงกัน เพียงกันปัดเลย
ครับผมปู72
64
64
12 2เป็น24ถ้า8มาบนนะ
84ที่ปู
มันที่มี เลข72 64 84
ครับ
ถ้ามันจะเบิ้ลบานนี่ อันนี้ว่าพื้นว่าได้เบิ้ลเด้
ครับผมปู
พระสองรูป
77ครับ 22
มีเท่านี้
4 4ครับผมเนาะ
เบิ้ลล่ะ
ความฝันครับผม
มีเท่านี้
77 22 44ครับ
เลขล่าง8มันมีอยู่85 89
85 89
86
86ครับ
มันมีเท่านี้ดิ วันที่16เดือน3
แล้วปูบนเนี่ยปูวิ่งยังปู วิ่งบน
วิ่งบนตามที่ให้ไปนั่นละ6ล่อง4
6ลอง4ครับ6ลอง4ครับผมเนาะ นี่ครับ เลขบนหลายตัวครับผมเนาะ ถ้าใครชอบเบิ้ลครับผมปูวา77 22 44ครับผม แล้วก็ปูจับคู่ให้3คู่ครับผมเนาะอันนี้เลขความฝันครับผมเนาะปูวาครับผม มีพระธุดงค์มาหาปูครับผมวัดปูครับผมแต่ว่า ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ครับผมเนาะ เพียงกันครับผม ปูเลยตีเป็น77 22 44ครับผมแล้วก็72ครับผมเนาะ64 84ครับผมบนครับ ส่วนล่างครับผมส่วนล่างครับ วิ่ง8ครับผมเนาะ บนวิ่งเด่น6รอง4ครับผม ล่างวิ่ง8เม็ดเดียวครับผม จับคู่8 5 8 9 8 6 8 5 8 9 8 6
อันนี้ปูให้ปูว่าลองเขียนให้ FC ฟังแน่ปูเป็นโรคไตเหรอ
ครับผมปู
หลายคนดูเขาเจ้าทักมาถามปูเป็นโรคไตเหรอ
โรคไต
ระยะที่5
ไผปู
พวกอันแม่ของ FC มันพวก FC โทรทักมาปู ไตระยะที่5นี่ทำอย่างไรมันถึงจะหาย
ครับ
ปูไปมาแล้วเมื่อวานนี่
ครับ
ของปูระยะที่
ครับ
5ไปตรวจเลือดเมื่อวานนี่ตรวจเลือดแล้วก็ตรวจ ปัสสาวะเหี่ยว
ครับ
เหลือระยะที่3มา
ไตที่ปู รักษาในผู้รักษา
มันที่แรกมันหา
ครับ
นี่เลย
ยังปูนี่
ตัวนี้มันที่เพิ่นผสมให้เป็นพ่นตัวนี้พ่นขั้นน้ำตุ่นน้ำโตขั้น มองไหนขั้นพ่นเธอเลย
อ๋อ
หายเศร้ายุบบานี้ตาบานี้มั่วคันตามั่วครับพ่นใส่เลยใส
ครับ
ตัวนี้หยดใส่น้ำน้ำมันแรงก่อนนอนมือละ4หยด
ครับ
น้ำนี่ใส่น้ำละ2ข้อมือใส่แก้วนะ2 ข้อมือ
ครับครับผมปู
หยดใส่4หยดมันจะก้อนเดียวเขาจะ มันจะดูดขึ้นมาเองดอก
ครับ
นั่นเห็นบ่นี่เขากดจะเนี่ยปัดลงหยดหนึ่ง4หยดก่อนนอนกวดนี่ <coughs> ราคา500แต่ว่า เพิ่นเอาน้ำกวดละ
ซื้อมันจะเสปู
400 ของอาจารย์เอก ที่ออกคลิปออกอย่างนั้นนะ
อาจารย์เอก
อาจารย์เอกมือฝ่ามืออันนี้นะเพื่อเบิ่งว่าในยุโรปนะเพิ่นฝากไว้น้ำอาจารย์สุริยาไว้ถ้าขายให้พวกที่เป็นไต
เคยเบิ่งอยู่ปู ครับ
โรคไตเบาหวานความดัน <coughs> ย่าอยู่เฮียนแม่ของอาจารย์นี่ละ ความดัน 400เบาหวานอีกบ้านี่ซื้อตัวนี้มากินไปวัดพร้อมกันมือว่านนี่
ครับ
ความดัน115ย่ายนะ ลดลง
อ๋อ แล้วปู มีออยบ่ปูนี่
ฮะ
มีออยบ่นี่ มีออยบ่นี่ บ่มีออยหรือปูนี่
กา มันมีอ่อยอมีอย่างพร้อมนะ
ใส่บ่มีดินี่บ่มี
มี
ใส่ปู
นี่ละ
บ่มีออยดินี่นะ
มีอยู่นี่มีกล้องมันผู้
ใส่
กล้องมันผู้ไปไว้ใน กล้องมันเป็นแบบนี้นี่ยานี่ อันของปูระยะที่5บานี่ เลยเอามาสั่นล่องเบิงเขาก็ได้ ประมาณว่างเดือนหนึ่ง
ครับ
ไปมือว่านไปวัดไปเจาะเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะ ลดลงมาระยะที่ 3ระยะที่5ลดมาที่3ก็แสดงว่าดีเติบ
อ๋อ มันบ่ปู
เนี่ย
ระยะที่ห้าลดลงมาระยะที่สาม
ลดมา3
บ่แม่นนี่ปู
นะ
สามบ่ดีที่สามน่ะ
ระยะที่3อย่างนี้
ดีอยู่บ่
อยู่ที่3อย่างนี้
อ๋อ
ไปวัดเมื่อวานนี่
บ่เข้าใจครับผมเนาะระยะที่ห้า
ไประยะที่5ของปู่นะ
ครับ
ไปเมื่อวานนี่เดือนกว่าเว้นเดือนหนึ่งเด้ข้ามเดือนเด้
ครับ
เลยไปตรวจเมื่อวานไปวัด เอาเลือดเจาะเอาเลือดนี่ไปตรวจแล้วก็ตรวจปัสสาวะไปมาว่าอ้าว
ครับ
เลยถาม พระอาจารย์ไปฉันยายังมา ทำไมถึงดีขึ้นถึงขนาดนี้เพิ่นวางสิก็บ่สันยังละก็วางสิก็ข้าล่ำสันเอา
อ๋อ ครับ
บ่สันเผ็ดบ่สันเข้มบ่สันของดองนั่นสินะ
ครับ
ข้าล่ำสันเอา บุหรี่ไม่สูบนั่นสินะบอกว่ามันก็ล่ำชั้นเอาแล้วก็ยาตัวนี้มันก็เอาอย่างปูสัญญาตัวนี้ละ
ครับผม ครับเดี๋ยวปูตัวนี้เต้
ขวดละ 400คันพอยากได้ก็ปูสิบเอามาให้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้
อ๋อ ครับผม เอาเบอร์โทรปูให้เบอร์โทร ครับผม นี่ครับ ถ้าใครสนใจครับผมเนาะ ยาแก้โรคไตครับผม โทรมาหาปูครับผมเนาะ
นี่ละโทรมานี่ปูที่เอามาให้ แล้วก็ปูที่ส่งไปรษณีย์
ครับผมปูนี่ครับผมเนาะเบอร์โทรปูครับ 0952301875 ครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผมเด้อตามนี้ครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจยาครับผมแก้โรคไตครับผมเนาะ
ยาของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
โทรมาหาปูได้ครับผมนี่ครับล่องเบงครับผมเนาะบ่เสียหายครับผม แต่ว่า ผมว่ามีอย.หรือเปล่าไม่รู้นะแล้วแต่ FC ทางช่องครับผมเนาะจะพิจารณาเบิ้งครับผม
ตัวนี้ขั้นน้ำตุ่นน้ำตัว
ครับ
อันระยะที่สี่ระยะที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันจะขั้นเป็นยังจะขั้นเป็นน้ำเลือดประหัด
ครับ อ๋อ
เลือดบ่ดีมันจะขั้นเก่ามันจะขั้นเป็นพื้นคือหมดมาเท่านี่
ครับผม ครับ
เอาตอนนี้มาก็เปิดออกเขาผสมเพิ่นที่ผสมให้ก็ พ่นแทงสิ
อ๋อ
ตาเนี่ยมั่วๆเนี่ยเมื่อใช่เนี่ยพ่นได้เลยใสติ้ง
ครับ อืม ครับผม ล่องเบิ้งครับผมเนาะ นี่ครับเลขปูครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผม ปัวมืออื่นมาปูเลขวิ่งปัว
ฮะ
เลขวิ่งมือใดปูเลขวิ่งมืออื่นบ่เลขวิ่งไหม เลขวิ่งมือใดได้ปู
เลขวิ่งมืออื่น
มืออื่น
มือนี้พอท่านได้เพราะว่าประสานงานไปอยู่
เอา ครับผมเนาะตามนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
นี่อันนี้ให้ FC เบิ่งนะ
เอายังปูบ่นี่ เดี๋ยวครับผมยังไม่จบ อ๋อ
70มือคืน
เลขขันน้ำมนต์ครับผมเนาะนี่ครับ375792ครับผมเด้อ นี่ครับผม เลขขันน้ำมนต์ครับ ตามนี้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ